การประชุมนะฮะ
สองญัตติเอง
ระเบียบวาระที่1เรื่องที่ประธานจะแจ้งให้ที่ประชุมทราบไม่มีนะครับ ระเบียบวาระที่2เรื่องรับรองรายงานการประชุม รายงานการประชุม <coughs> สภาสมัยวิสามัญสมัยที่1ประจำปีพ.ศ. 2568 อยู่ระหว่างการตรวจรายงานการประชุมนะฮะจึงขอเลื่อนการรับรองออกไปก่อน ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่3นะฮะกระทู้ถามไม่มีนะครับ ไปเป็นระเบียบวาระที่4เรื่องที่เสนอใหม่ 4.1 เรื่องเสนอเพื่อพิจารณา 4.1.1
โครงการก่อสร้างอาคารจอดรถเป็นเงิน 125 ล้านบาท เพื่อจัดให้มีที่จอดรถเพียงพอสำหรับผู้มาใช้บริการสาธารณะภายในเขตเทศบาลเมืองศรีราชา และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวชมเมืองศรีราชา ได้รับความสะดวกความปลอดภัยในการจอดรถที่เทศบาลเมืองศรีราชาเตรียมสถานที่ไว้ เหตุผล เนื่องจากงบประมาณประจำปีของเทศบาลเมืองศรีราชาไม่เพียงพอที่จะดำเนินการ จึงมีความจำเป็นที่จะขอใช้จ่ายเงินสะสม เพื่อดำเนินการโครงการก่อสร้างอาคารจอดรถ โดยทำการก่อสร้างอาคารจอดรถ ขนาดความสูง 5 ชั้น ความยาวประมาณ 65 เมตร ความกว้างประมาณ 25 เมตร หรือพื้นที่ใช้สอยรวมไม่น้อยกว่า 9,900 ตารางเมตร จำนวน 1 แห่ง รายละเอียดตามแบบรูปรายการที่เทศบาลเมืองศรีราชากำหนด และปรากฏอยู่ในแผนพัฒนาท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ถึง 2570 เพิ่มเติมครั้งที่ 1/2568 ยุทธศาสตร์ที่ 4 รายการที่ 2 อาศัยอำนาจตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงิน เบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ข้อ 97 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาจใช้จ่ายเงินสะสมได้ โดยได้รับอนุมัติจากสภาท้องถิ่น ภายใต้เงื่อนไขดังต่อไปนี้ 1. ให้กระทำได้เฉพาะกิจการซึ่งอยู่ในอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเป็นค่าครุภัณฑ์ ค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้าง เทศบาลมีเงินสะสมเพียงพอ ทั้งนี้ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใช้จ่ายเงินสะสม โดยคำนึงถึงฐานะการเงินการคลังขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเสถียรภาพในระยะยาว เทศบาลมีเงินสะสมเพียงพอที่จะจ่ายได้ โดยปัจจุบันเทศบาลเมืองศรีราชา มีเงินสะสมจำนวน 723,128,710 บาท 65 สตางค์ รายละเอียดตามหนังสือรายงานพิสูจน์ยอดเงินสะสมที่สามารถนำไปใช้ได้ตามงบแสดงฐานะการเงิน แนบมาพร้อมนี้ จึงเรียนมาเพื่อโปรดนำเสนอต่อที่ประชุมสภาเทศบาลเมืองศรีราชา เพื่อพิจารณาอนุมัติต่อไป ขอบคุณครับ
ผู้บริหารหัวหน้าส่วนการงาน ผมนายสรุตรัตนวริลิขิต สมาชิกสภาเทศบาลเมืองศรีราชาเขต1อยากจะขอชื่นชมนะครับกับ วิสัยทัศน์ของคณะผู้บริหาร เรื่องอาคารจอดรถ เพราะว่าเราพัฒนาด้านแหล่งท่องเที่ยวบริเวณเกาะลอยเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยู่สกายวอล์กอยู่ในขั้นตอนของการทำ AIA ที่จอดรถก็เป็นอีกหนึ่ง สถานที่ที่เราต้องให้ความสำคัญครับ อยากจะขอขอบคุณครับคณะผู้บริหาร
ขอบคุณครับท่านสทสรุปรัตนวลีวิจิตรมีสมาชิกเชิญครับท่านธัญเมธิน
กราบเรียนท่านประธานสภา และหัวหน้าส่วนการงานทุกท่านนะครับกับผมนายทันเมธินชานิธิเศษสมาชิกสภาเทศบาลเมืองศรีราชาเขต3กับผมมีความเห็นว่าอาคารจอดรถ จำนวน 5 ชั้นเนี่ย เรายังสามารถขยายไซส์ได้ไหมครับ ไหนๆเราจะทำแล้ว ทำให้มันเพื่อรองรับการเจริญเติบโต ของการท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อย่างปัจจุบันเนี่ย ตามแผนของตามแบบก่อสร้างเนี่ย แม็กซิมัมคือจำนวนสูงสุดอ่ะมันได้แค่230คันที่5ชั้นถูกไหมฮะเท่ากับเวทแล้วชั้นละ46คัน ถ้าเราขยายไซส์อ่ะ เป็น6ชั้น หรือ7ชั้น พอจะเป็นไปได้ไหมครับลองโปรดพิจารณาดูครับผมขอบคุณครับ
ท่านผู้คณะผู้บริหาร ผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่านครับผมพงศกรนนทีฉ่ำผู้อำนวยการกองช่างครับขอชี้แจงดังนี้ครับ ตามที่ท่านสมาชิกได้สอบถามว่าจะขยาย อาคารให้มีขนาดใหญ่เพื่อรองรับ จำนวนที่จอดรถได้มากกว่านี้ขอตอบว่าได้ครับแต่ว่า ถ้าเราขยายอาคาร แล้วอาคารตัวนี้จะเป็นอาคารขนาดใหญ่เกิน 10,000 ตารางเมตรทีนี้ถ้า เราเกิน 10,000 ตารางเมตรแล้วครับก็จะมีขั้นตอนของการทำสิ่งแวดล้อม ครับที่เรา เบื้องต้นมาตัวนี้เราทำไม่ให้เกิน 10,000 ตารางเมตรเพื่อ ก่อสร้างให้ได้ ความรวดเร็วเพื่อตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนที่ไปเกาะสีชังได้ครับ
สภาท่าน บริหารท่านสมาชิกนะครับ ผมว่าที่ร้อยตรีทองศักดิ์คงน้อยปลัดเทศบาลเมืองศรีราชา นะครับ ก็ขออนุญาตเรียนชี้แจงให้สำหรับท่านสมาชิกนะครับ ในส่วนของ แบบที่แจกท่านเนี่ยอาคารจะเป็น5ชั้นนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็ได้จำนวน200 กว่าคันละนะครับ แล้วก็มี ส่วนด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก็ ด้านบนที่เป็นดาดฟ้าก็จอดได้อีกจำนวนหนึ่งนะครับ ยอดจำนวนก็เยอะพอสมควรแล้วครับ ในส่วนของเรื่องค่าธรรมเนียมก็ขออนุญาตเรียนว่า ที่ดินที่เราจะสร้างเนี่ยมันเป็นที่ธนารักษ์นะครับ ซึ่งเป็นที่ดินของรัฐนะครับ ในกรณีถ้าเราจะเก็บค่าธรรมเนียมเนี่ย รายได้เราต้องส่งแผ่นดินนะครับ ก็คือเข้างบประมาณของส่วนกลาง เราไม่สามารถที่จะจัดเก็บเอาไว้ได้นะครับ แล้วก็ ในขั้นตอนการขออนุญาตเองเนี่ยถ้ามีการเก็บค่าธรรมเนียมเนี่ยเราจะใช้ขอที่ธนารักษ์ในยาก แล้วก็ต้องไปขอที่ส่วนกลาง แล้วก็จะมีคณะกรรมการ จัดหาประโยชน์ของธนารักษ์นะครับ ซึ่งขบวนการนี้จะยากมาก แล้วก็จะมีการกำหนดค่าตอบแทนว่าเท่าไหร่อะไรก็จะเรื่องจะเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนโยบายท่านผู้บริหารที่ท่านชัดชัยทิมกระจ่างท่านนายกเรียนว่าต้องการให้มีที่จอดรถสำหรับพี่น้องประชาชนเท่านั้นนะครับ เราก็เลย เป็นการให้บริการฟรีนะครับ แต่ในส่วนของการจัดระเบียบเนี่ยนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยถ้าเราก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคาดว่าผมวันนั้นประชุมกับท่านรองเบนซ์อยู่นะครับ เรื่องของ ความปลอดภัยบนท้องถนนเราก็วางแผนว่าจะให้ทางเทศกิจเนี่ยนะครับออกข้อบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องของการจอดรถจัดระเบียบการจอดรถนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะกำหนดในเรื่องของการจอดนะครับ เป็น กรณีถ้าจอดเกินเวลานะครับห้ามจอดค้างคืน เราก็จะเป็นค่าปรับนะครับ ในเรื่องของ อาจจะออกข้อบัญญัติต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่เราจะได้รายได้เข้ามาก็เป็นเรื่องของการ ปรับสำหรับคนที่จอดไม่ถูกที่ถูกทางนะครับ จอดเกินเวลากระทำผิด ตามข้อบัญญัติเรา เพราะฉะนั้นถ้าเป็นค่าปรับตามข้อบัญญัติเรา มันก็เป็นรายได้ของเทศบาลนะครับ อันนี้ก็เป็นทางที่เราวางแผนไว้นะครับขออนุญาตเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านปลัดเชิญครับเชิญครับท่านเลขา
เรียนท่านประธานสภาครับท่านสมาชิกทุกท่านครับก็ ได้คุยกับทางคณะผู้บริหารแล้วก็ประชุมกันแล้วครับก็ ที่ท่าน ขยายความจากท่านปลัด สักเพิ่มนิดนึงครับก็คือในคน sriracha เองอะครับเราจะไปใช้เกาะลอยหรือว่าใช้ที่สวนสุขภาพแล้วก็ไปจอดรถอย่างเงี้ยเราไปออกกำลังกายหรือว่าเราไปใช้ เราใช้ facility ตรงนั้นนะครับก็คือเราก็ไม่เกิน3ชั่วโมงหรือว่า4-5ชั่วโมงอยู่แล้วครับก็เลยคุยกันกับท่านปลัดบอกว่าถ้าลักษณะนั้นนะเราก็เป็นทำเป็นเทศบัญญัติว่าเราก็ เป็นเก็บค่าปรับไปก็เข้าไปทาง เทศบาลของเราในการที่คนที่จะไปที่เกาะสีชังอย่างน้อยต้องใช้เวลามากกว่า4ชั่วโมงอยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่าอาจจะตั้งเป็นคณะกรรมการอยู่อีกทีหนึ่งว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการที่จะเป็นค่าปรับตรงนี้ครับก็เบื้องต้นก็ขอเสนอไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านเลขาปิยนัท มีสมาชิกท่านใดจะอภิปรายหรือว่าสอบถามอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างไหมครับถ้ามีเชิญได้นะครับ
ไม่ครับ
ไม่มีนะครับ ไม่มีต่อไปก็จะเป็นการลงมตินะฮะ ก่อนที่จะมีการลงมติเนี่ย ขอเรียนเชิญท่านเลขาสภาตรวจนับองค์ประชุมด้วยครับ
18 ท่านครับ
18 ท่านนะครับ ต่อไปผมจะขอมตินะฮะ มีสมาชิกท่านใด อนุมัติให้ใช้จ่ายเงินสะสมโครงการก่อสร้างอาคารจอดรถโปรดยกมือขึ้นครับ เท่าไหร่ครับท่านเลขา
15 ท่านครับ
15 นะครับ มีสมาชิกท่านใดไม่อนุมัติครับ มีไหมครับ เท่าไหร่ครับท่านเลขา
2 ท่านครับ
2 ท่านนะครับ ก็เป็นอันว่าที่ประชุมสภามีมติอนุมัติให้ใช้จ่ายเงินสะสมโครงการก่อสร้างอาคารจอดรถด้วยคะแนนเสียง ข้างมาก 15-2 นะครับ ประธานสภางดออกเสียงครับ ต่อไปญัตติขอรับความเห็นชอบ กู้เงินเบิกเกินบัญชีกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาแหลมฉบัง เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในการรับจำนำของสถานธนานุบาลของเทศบาลเมืองศรีราชาผู้บริหารท้องถิ่นเป็นผู้เสนอเชิญครับ เชิญครับท่านเลขาวิทยา
สมาชิกสภาเทศบาลเมืองศรีราชา ด้วยคณะเทศบาลเมืองด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล ขอรับความเห็น กู้เงินเกินบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์สาขาแหลมฉบัง เพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการรับจำนำของสถานธนานุบาลโดยมีหลักการและเหตุผลดังนี้ หลักการ ขอรับความเห็นชอบกู้เงินเบิกเกินบัญชีของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรแหลมฉบัง เพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการรับจำนำของสถานธนานุบาลจำนวน 50 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ MOR 3.925% ต่อปี ปัจจุบัน MOR เท่ากับ 6.375% ต่อปี เท่ากับอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 2.45% ต่อปี ระยะเวลากู้ 3 ปี นับตั้งแต่วันกู้ไม่เกินวันที่ 30 กันยายน 2573 และพิจารณาทบทวนวงเงินทุกปี เพื่อให้เป็นไปตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่มท. 0808.3/ว 0288 ลงวันที่ 16 มกราคม 2562 และคำสั่งกระทรวงมหาดไทยที่ 42/2562 ลงวันที่ 8 มกราคม 2562 ได้กำหนดว่าการกู้เงินของเทศบาลเมือง เทศบาลและเมืองพัทยาจากสถาบันการเงิน เพื่อให้เกิดเงินทุนหมุนเวียนของสถานธานานุบาล แต่ต้องได้รับอนุญาตจากสภาเทศบาล และได้รับอนุญาตจากผู้ว่าราชการจังหวัด ปฏิบัติหน้าที่แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ภายใต้กรอบวงเงินไม่เกินจำนวน 50 ล้านบาท เหตุผล ด้วยสถานธารานุบาลเทศบาลเมืองศรีราชา มีเงินกู้เบิกเกินบัญชีของสถานธนาคารออมสินสาขาศรีราชาจำนวน 10 ล้านบาท ใช้ไปแล้วณวันที่ 22 กันยายน พ.ศ. 2568 จำนวน 4,075,000 บาท คงเหลือใช้จำนวน 5,925,000 บาท ภายในปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 โดยกำหนดเงินคงเหลือใช้ได้ดังกล่าวจะต้องดำเนินการจัดสรรจ่ายเงินบูรณะท้องถิ่นให้กับเทศบาลเมืองศรีราชาจำนวน 2,383,946 บาท 95 สตางค์ และจ่ายเงินยืมสะสมให้กับเทศบาลจำนวน 3 ล้านบาท ซึ่งทำให้สถานธารานุบาลมีเงินทุนหมุนเวียนคงเหลือใช้ได้จำนวน 541,053 บาท 6 สตางค์ และเนื่องด้วยปัจจุบันทองคำแท่ง 96.5% มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น ตามประกาศของสมาคมค้าทองคำณวันที่ 22 กันยายน พ.ศ. 2568 ราคาทองคำแท่งจำนวน 55,450 บาท ซึ่งสถานธารานุบาลรับจำนำทรัพย์ประเภททองคำเป็นจำนวนมาก โดยรับจำนำไว้ในราคาร้อยละ 80 ของราคาทองณวันรับจำนำ ทำให้สถานธารานุบาลใช้เงินในการรับจำนำเพิ่มขึ้น ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมทางด้านการเงินหมุนเวียนไว้ล่วงหน้า มิให้สถานธารานุบาลขาดสภาพคล่อง มีเงินทุนหมุนเวียนเพียงพอที่จะให้บริการแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน โดยไม่ต้องไปกู้ยืมจากเอกชน และเสียดอกเบี้ยในอัตราที่สูง ประกอบกับผลการดำเนินงานของสถานธารานุบาล ที่ประชาชนสนใจมาใช้บริการมากขึ้น เนื่องจากสถานธารานุบาลมีความน่าเชื่อถือ ประชาชนให้ความไว้วางใจเป็นที่พึ่งแก่ประชาชนได้ จึงเรียนมาเพื่อโปรดนำเสนอญัตติต่อที่ประชุมสภาเทศบาลเมืองศรีราชา ขอความเห็นชอบให้สถานธารานุบาล กู้เงินเบิกเกินบัญชีกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาแหลมฉบัง เพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการรับจำนำของสถานธารานุบาลจำนวนเงิน 50 ล้านบาท ขอบคุณครับ
ครับท่านเลขามีสมาชิกท่านใดจะอภิปรายหรือว่าซักถามอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมครับถ้ามีเชิญได้นะครับ ท่านสทปัญญามีไหมครับอันนี้มตินี้ ไม่มีนะครับ ไม่มีต่อไปก็จะเป็นการลงมตินะฮะก่อนที่จะมีการลงมติขอเรียนเชิญท่านเลขา อวยพร ตรวจนับองค์ประชุมด้วยครับ
18 ท่านครับ
18 ท่านนะฮะต่อไปจะเป็นการลงมตินะฮะ มีสมาชิกท่านใดเห็นชอบให้ กู้เบิกเงินเบิกเกินบัญชีกับธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรสาขาแหลมฉบัง เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในการรับจำนำของสถานธนานุบาลในวงเงิน50 ล้านบาทโปรดยกมือขึ้นครับ เท่าไหร่ครับท่านเลขา
17 ท่านครับ
17 ท่านนะฮะจะเป็นนั้นว่ามติที่ประชุมสภาเทศบาลเมืองศรีราชามีมติ เห็นชอบให้กู้เงินเบิกเกินบัญชีกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาแหลมฉบัง เพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนสำหรับสถานธนานุบาลในวงเงิน50 ล้านบาทด้วยคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์นะครับ 17-0 ครับประธานสภางดออกเสียงครับ ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่ 5 เรื่องอื่นๆมีสมาชิกท่านใด จะอภิปรายอะไรบ้างไหมครับ ถ้ามีเชิญได้นะครับ ไม่มีนะครับ
ก็เรียนท่านสมาชิกอย่างนี้ครับ โดยปกติแล้วโครงการที่จ่ายขาดเงินสะสมเนี่ยนะครับ เราก็จะไปดำเนินการในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างได้เลยนะครับแต่สำหรับโครงการ ที่จอดรถอาคารที่จอดรถเนี่ยเรียนท่านอย่างนี้ครับเพราะว่าเราใช้ที่ดินของธนารักษ์นะครับ ซึ่งขบวนการของธนารักษ์เองเนี่ยเราต้องขออนุญาตนะครับ เพราะฉะนั้นที่เราประชุมแล้ว มีมติอนุมัติในวันนี้นะครับ ก็เพื่อ รวมเรื่องนะครับ เพื่อจะไปขออนุญาตธนารักษ์อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นนั้นก็จะมีเรื่องของระยะเวลาในการขออนุญาตนะครับ ซึ่งอีกระยะหนึ่ง ก็เรียนท่านสมาชิกทำความเข้าใจไว้ก่อน เดี๋ยวว่าเอ๊ะอนุมัติออกไปแล้วทำไมโครงการมันช้านะครับ มันต้องมีขบวนการที่จะต้องไปขออนุญาตอีกขั้นตอนหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะกลับมาหลังจากที่ธนารักษ์อนุญาตให้เราดำเนินการโครงการตามแบบที่เรา พิจารณากันเนี่ยนะครับเราถึงจะเริ่มขบวนการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ ซึ่งอาจจะช้าไปอีกนิดนึงนะครับ ก็เรียนให้ทุกท่านทราบก่อนนะครับ เดี๋ยวว่าเอ๊ะจ่ายแล้วทำไมยังไม่ทำเลยจะมีคำถามนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ว่ายังมีขบวนการด้วยนะครับนะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านปลัดมีสมาชิกท่านใดจะอภิปรายหรือว่าซักถามอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างไหมครับ ไม่มีนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้นะครับ รวมทั้งหัวหน้าส่วนการงานด้วย ผมขอกล่าวปิดประชุมครับ